大家好，สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องครอบครัว คนในครอบครัวของเรามีใครบ้าง มารู้จักกันเลย 爸爸 爸爸 คุณพ่อ 妈妈 妈妈 คุณแม่ 哥哥 哥哥 พี่ชาย 弟弟 弟弟 น้องชาย 姐姐 姐姐 พี่สาว 妹妹 妹妹 น้องสาว 我 我 ฉัน มาทบทวนกันค่ะ บุคคลในครอบครัวมีใครบ้าง 爸爸 คุณพ่อ 妈妈 คุณแม่ 哥哥 พี่ชาย 弟弟 น้องชาย 姐姐 พี่สาว 妹妹 น้องสาว และ 我 แปลว่าฉันค่ะ เด็กๆ ลองเขียนคำศัพท์มานะคะ บุคคลในครอบครัวมีใครบ้าง ลองเขียนคำศัพท์มาให้ 老师 ดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ 再见。